ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเจ้าเพนกวินลมนะครับผม <laughs> โอ้ยนี่นะครับผมก็จะเป็นตัว Tank 4ดาวที่หลายๆคนก็ฮิตใน RTA หรือ Arena นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเพนกวินลมนะฮะของผมก็ปั้นมาเป็นพลัง 97,000 แล้วนะครับผมประมาณ 97,354 นะฮะ HP อยู่ที่ 74,000 นะครับผม Attack อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับแล้วก็ตัวของ Defense เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,534 นะครับอันนี้ skill อัดเต็มหมดแล้วนะฮะเพราะว่า skill เรามันอัดง่ายนะครับผมเนื่องจากว่ามันเป็นตัวแท้งสาย4ดาวนะครับตัวนี้ก็จะเป็น skill แรกนะครับผมมารีวิว skill กันนะก็จะเป็นโจมตีเป้าหมายนะครับผมทำ damage จาก Attack นะครับ skill นี้ครับ skill หากินแล้วโหดมากเลยนะฮะก็ยั่วยุนาน 14 วินาทีนะครับโอกาส 90% เลยนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูต่อเนื่องระดับ 1 นาน 20 วินาทีนะครับผมนอกจากที่เขาจะ provoke แล้วเนี่ยเขาก็สามารถ heal เลือดตัวเองได้นะครับผมทำให้สามารถถึกได้มากขึ้นนานขึ้นนะครับผมแล้วก็แทงได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้า skill นี้นะครับอันนี้แหละคือของหากินเลยนะมาดู skill ที่2กันนะครับผม skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวชูดาบขึ้นนะฮะเร่งความเร็วนะครับผมเร่งความเร็ว skill นะครับผมระดับ 1 นาน 20 วินาทีแล้วก็ปลด damage ต่อเนื่อง 1 อันนะครับผมก็หลังจากที่กดใช้แล้วเนี่ยจะสามารถปลด damage ต่อเนื่องนะครับผมหรือว่า debuff ในหัวนั่นเองนะครับแล้วก็ buff ความเร็วครับเร่ง skill ครับทำให้ skill เนี่ยใช้ได้เร็วขึ้นนะฮะระดับ 1 นะครับผมนาน 20 วินาทีนั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับสำหรับ skill ที่ 2 ตรงนี้นะครับก็จะเป็น skill สาย sup ที่ค่อนข้างที่จะดีฮะแทงด้วยนะครับผมแล้วก็ sup ด้วยนะครับผมแถวหน้าด้วยนะฮะ ต่อมาผมก็พามาดูปลุกพลังนะปลุกพลังก็ปลุกขั้น 13 นะครับถ้าปลุกขั้น 15 เนี่ยน่าจะได้พลังประมาณ 101,000 นะประมาณนี้นะครับมาดูในส่ง rune ต่อครับ rune นะครับผมใส่เป็น rune สายเลือดนะครับผมแล้วก็เน้นออฟรองเนี่ยเป็นเลือดนะครับผมเน้นเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะชิ้นแรกก็เลือดเปอร์เซ็นต์นะออฟรองนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ออฟหลักเป็น defense เปอร์เซ็นต์นะครับผมออฟรองก็เป็น attack นะฮะด้านนี้นะครับผม rune ที่3นะฮะก็จะเป็นออฟรองเนี่ยเป็น defense เปอร์เซ็นต์กับ HP เปอร์เซ็นต์นะฮะตรงนี้นะครับชิ้นที่4นะครับผมเป็น defense เปอร์เซ็นต์นะครับผมออฟรองนะออฟหลักเป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับผมเน้นแทงเน้นเลือดนะครับเลือดป้องกันนะมาดูตรงนี้นะครับผมก็เป็นเลือดนะครับผมเลือดเปอร์เซ็นต์กับ Attack เปอร์เซ็นต์นะออฟรองนะครับผมสำหรับชิ้นที่ 5 แล้วก็ rune ที่ 6 นะครับผมใส่เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับผมออฟรองก็เป็น Attack Speed เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ใส่มาประมาณนี้ฮะซึ่งมันจะเอฟเฟกอยู่ที่ 46% นะหมายความว่า provoke ติด 100% แน่นอนนะครับตรงนี้สำหรับเจ้าเพนกวินลมนะเดี๋ยวจะไปรีวิวใน arena ให้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นประโยชน์แบบไหนบ้างนะครับผมเราจะรับ damage ได้ดีแค่ไหนนะครับผมมา โอเคครับสำหรับเจ้าเพนกวินลมนะครับตรงนี้ผมก็เจอกับพลัง 478,000 นะครับผมเป็นธาตุลมนะแล้วก็เจอกับสายน้ำนะครับผมหรือว่าไอ้พวกแบบตัวละคร monster ธาตุน้ำที่เป็นตัว meta ตอนนี้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่รับ damage ธาตุน้ำได้ดีนะครับเนื่องจากว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยนะครับผมเป็นธาตุที่แพ้ทางนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็จะใช้ damage ด้านหน้านะครับโอเคอะตอนนี้เราสามารถช่วยเสริมได้นะครับผมเป็นตัวส่ง creep นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเพนกวินลมเนี่ยตัวละครที่นิยมใช้เนี่ยจะเป็น orbia นะครับผมหรือว่าจะเป็น kina อะไรเงี้ยเพื่อที่จะดึงแทงให้กับทีมนะครับเพราะว่าตัวผมเล่น cleave เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมก็ provoke นะครับมันจะกลายเป็น provoke ซ้ำนะครับแต่ถ้าใครเล่น cleave นะครับผมแล้วก็อยากมีตัวแทงเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาเนี่ยก็สามารถใช้เพนกวินลมเนี่ยนะผมเป็นตัวแทงรองนะครับผมหรือว่าเป็นตัวแทงหลักก็ได้นะครับผมอยู่ที่สไตล์การเล่นแล้วก็ของของตัวละครของเราด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมมาสังเกตดูนะครับผมเจ้าเพนกวินลมนะก็รับ damage ให้กับผมด้วยเหมือนกันนะครับผมเจ้าแวนน้ำเนี่ยนะครับผมก็มีการมาตีผมด้วยนะครับผมแล้วก็ตีเพนกวินลมด้วยเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะฮะสังเกตดูดีว่ามันก็จะสามารถทำ provoke ได้นะครับซึ่งเพนกวินลมเนี่ยหลักๆที่เราต้องมีเลยนะครับเราต้องมีตัวละครที่ทำการ heal นะครับผมทำให้เพนกวินลมเนี่ยยืนได้นานมากขึ้นนะครับผมถ้าเราไม่ใส่ heal เลยเนี่ยหรือว่า heal น้อยนะครับผมมันก็จะยืนได้น้อยมากนะครับผมต่อให้มันจะถึกจะตัวเดือดขนาดไหนรุนเดือดขนาดไหนเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่สามารถทน damage ได้ตามปกติเลยนะครับผมเพราะว่า damage skill ท่าหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้สามารถยื้อได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ heal ทำให้ตัวเอง heal แบบเยอะขนาดนั้นนะฮะเราก็ต้องใส่ตัว heal มา support นะครับผมก็ใส่อากน้ำนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเจ้าเพนกวินลมเนี่ยมันช่วยผมรับ damage ได้มากน้อยแค่ไหนนะตรงนี้ damage ที่ได้รับเนี่ยโอ้โหผมก็ประมาณ130,000นะแต่เจ้าเพนกวินลมมันก็รับ damage ได้ครึ่งหนึ่งของผมอะประมาณ 67,000นะครับส่วนการฟื้นฟูครับก็ฟื้นฟูเลือดตัวเองเนี่ยไปทั้งหมด 110,000นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมสามารถยื้อได้นะครับมาในส่วนของตัวเกมที่2เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับตอนรอบนี้ผมจะเน้นนะฮะให้เพนกวินลมเนี่ยเป็นตัวแท้งหลักนะครับผมแล้วผมจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งอะไรนะทางฝั่งเขาก็เล่นไอตัวธาตุน้ำมาทั้งนั้นนะฮะเพนกวินลมก็เป็นตัวที่ชนะทางนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ทำให้อีกฝั่งเนี่ยตีลงยากนั่นเองนะครับผมหลักๆในการผูกจิตนะเราจะไม่ผูกจิตเจ้าเพนกวินลมนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ใช้ skill 1 skill 2ได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่เล่น orbia หรือว่าเล่น kina เนี่ยนะครับตอนเปิดเกมมาเนี่ยนะครับก็ใช้เทคนิคนี้เลยนะผูกจิตเจ้าเพนกวินลมก่อนพอ provoke เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็สลับไปเล่นตัวอื่นนะครับผมนะตรงนี้นะฮะแล้วก็สำหรับที่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีล้าง buff ล้าง provoke อะไรเงี้ยนะครับผมเราก็สลับเพนกวินลมมานะครับผมแล้วก็สลับมา provoke ต่อนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เล่นสลับกับตัว damage นั่นเองนะครับผมสังเกตดูนะตอนนี้ลุมตีอยู่นะครับเพราะว่าติด provoke นะครับเจ้าเพนกวินลมนี่ก็โดนลุมตีอยู่นะผมจะพยายามไม่ยุ่งนะฮะเพราะว่าอยากจะเห็นว่าดึงได้มากสุดเท่าไหร่นะครับโอ้แล้วดู โอ้โหคิเมล่าว่าไล่พุ่งคือคิเมล่าเนี่ยนะครับผมมันก็พยายามที่จะหาผมนี่แหละนะฮะเป็นตัว summoner หลักนะผมก็พยายามหนีก่อนแล้วก็ใช้เพนกวินลม provoke ไปนะครับผม โอเคอะมันเป็น skill มาหนึ่งทีนี่ฮะตอนนี้ขอบเขตในการ provoke เนี่ยค่อนข้างไกลมากๆเลยนะแบบวงใหญ่ๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเพนกวินลมนะโอเคครับด้านนี้ก็ทำหน้าที่ไปนะครับ provoke ไปนะครับผมแล้วก็มีตัว heal support นะฮะอย่างเจ้าอาร์คน้ำนะครับจะทำให้เราได้ยืนได้นานมากๆนะครับแล้วก็ยืนนานมากขึ้นเนี่ยสังเกตดูครับผม provoke กดสลับมาแล้วกด provoke เนี่ยฮะก็จะดึงความสนใจฮะอีกฝั่งหนึ่งล้าง buff กด provoke ใหม่ <laughs> กด provoke ใหม่เขามีล่มน้ำเขาล้าง buff ล้าง debuff ได้นะโอเคไม่เป็นไรเรา provoke ใหม่ นี่เนี่ย provoke กันมาจังหวะนี้โอเครับ damage ไปเต็มๆตีนจังหวะนี้นะครับผมยาวๆไปนี่ provoke นะครับผมอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนนะครับถ้าใครเล่น orbia เนี่ยน่าจะหวานๆเลยนะครับผมก็ กด provoke ไว้นะครับแล้วก็ใช้ orbia ตัวเองที่เป็น damage นะครับแล้วก็ไปหลอยหลังเจ้าตัว sup นะฮะหรือว่าตัว damage อีกฝั่งหนึ่งครับสบายเลยครับเพราะว่าอย่างแวนน้ำเนี่ยนะครับผมเวลามันยิงเจ้าเพนกวินลมเนี่ยมันก็ยิงได้ไม่แรงนะครับเนื่องจากว่าเป็นท่าที่แพ้ทางนั่นเองครับโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งยัด ulti รัวๆโอ้โห เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับผมว่าจะทำได้เท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวมาดู damage ที่ได้รับกันนะครับผมว่าทำได้เท่าไหร่นะก็โอ้โหเยอะเลยฮะรอบนี้เพราะว่าเราไม่ค่อยไปยุ่งนะก็ทำรับ damage ได้เป็นหมด 440,000 นะครับก็ช่วย cover ได้ดีนะครับผมแล้วก็แทงได้ดีนะและอีกฝั่งหนึ่งนี่เล่นเป็นคิเมล่าสาย damage ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวเคาน์เตอร์ธาตุน้ำที่ดีนะครับผมโอเคครับและนี่แหละครับคือการรีวิวเจ้าเพนกวินลมนะครับผมใครที่อยากเล่นตัวแท้งแล้วก็ไม่ต้องเสียทรัพยากรในการปั้นเยอะนะฮะนี่เขาเป็นอีกหนึ่งตัวละครสายลมนะครับผมหรือว่าธาตุลมที่ตอบโจทย์กับทีมมากๆเลยนะครับใครที่เล่น orbia kina นี่บอกเลยว่าหวานๆเลยนะครับผมก็จะเป็นตัว tank provoke ที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับโอเคครับใครที่ชอบลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในการรีวิวตัวละครในตัวหน้านะครับผมบอกเลยว่าวันพันแมนมารัวๆแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ